สมาธิสนับสนุนไม่ได้เลย อย่างน้อยที่สุดก็จะต้องใช้กำลังของคณิกะสมาธิเป็นบาทฐานในระยะแรกเริ่ม สมาธิจึงเปรียบเหมือนกับหินลับมีด ส่วนวิปัสสนานั้นและพังลงได้ อันสังขารธรรมทั้งหลายนั้นล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวเราของเราแต่อย่างใด ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วเป็นแค่ดินน้ำลมและไฟ มาประชุมรวมกันชั่วคราวตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ในเมื่อจิตได้เห็นความเป็นจริงเช่นนี้แล้วจิตก็จะคลายจากอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น โดยคลายกำหนัดในลาภยศสรรเสริญสุขทั้งหลาย นอน ก็คิดจะใคร่ครวญถึงความเป็นจริงสี่ประการดังต่อไปนี้ ซึ่งหากทำแล้วพระพุทธองค์ตรัสว่า จิตของผู้นั้นไม่ห่างจากวิปัสสนาและเป็นผู้ไม่ห่างจากมรรคผลนิพพาน คือ หนึ่ง มีจิตใคร่ครวญถึงมรณสติกรรมฐานหรือมรณานุสติกรรมฐาน ซึ่งก็คือ การใคร่ครวญถึงความตายเป็นอารมณ์ อันความมรณะนั้นเป็นธรรมะอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะได้ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งทรงบรรลุถึงพระธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ไม่ตาย แต่ก็ยังต้องทรงทอดทิ้งพระสรีระร่างกายไว้ในโลก การระลึกถึงความตายจึงเป็นการเตือนสติให้ตื่นรีบภาคเพียรชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์